สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ หากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไป อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ดูสักครู่ก็ยังดีครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่ง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อินเดีย มินิตื่นเต้นเมื่อมีตาบอกกับเธอว่าคลิปวิดีโอทำอาหารของบุษบาที่เธออัปโหลดขึ้นโซเชียลแล้วมีคนเข้ามาดูมากถึงสองล้านครั้งจะสร้างรายได้ให้กับเธอ เพราะบริษัทผู้ผลิตวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงอาหารจะมาลงโฆษณากับเธอ หนุมานซิงเรียกแท็กซี่ให้มีตาเพื่อพาเธอไปสนามบินก่อนขึ้นรถมีตาได้กล่าวขอขมาคาคิเชนจันกับชามมิ่งคาคิเชนจันจึงบอกว่าพวกเขาต่างหากที่ต้องขอโทษที่อโศกลูกชายพวกเขาทำสิ่งที่เลวร้ายต่อสะใภ้ทั้งสองคน มีตากล่าวลาเลิฟลี่แล้วจึงเดินไปหาบุษบา มีตาไม่รู้จะขอบคุณบุษบาอย่างไรกับสิ่งที่บุษบาปฏิบัติต่อเธอทั้งๆที่เมื่อเธอมาที่พาเทียลาทุกอย่างก็ถูกพรากไปจากบุษบา มีตารู้สึกเหมือนกำลังจะทอดทิ้งสิ่งสำคัญในชีวิตไว้ที่นี่ เธอไม่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับบุษบาจะกลายเป็นความลึกซึ้งและสร้างความสะเทือนใจเมื่อจะต้องจากกันได้ขนาดนี้ และเธอขอให้บุษบายกโทษให้เธอกับสิ่งที่ผ่านมา บุษบาอึ้งพูดอะไรไม่ออกมีตาปาดน้ำตาที่กำลังเอ่อล้นจากดวงตาแล้วจึงบอกว่าเธอเข้าใจว่าเป็นเรื่องยากสำหรับบุษบาและเธอคงต้องมีชีวิตต่อไปด้วยความรู้สึกผิด เมื่อมีตาจะเดินไปขึ้นรถบุษบาจึงเรียกและบอกกับมีตาว่าอย่าอยู่กับความรู้สึกผิดลืมสิ่งที่เกิดขึ้นซะถือว่าเธอได้อภัยให้แล้ว พลันรอยยิ้มพร่างพรายบนใบหน้ามีตาแม้จะมีคราบน้ำตาเปรอะเปื้อนแต่ก็เป็นรอยยิ้มแห่งความยินดีที่เธอได้รับการอภัย มีตาจะเดินเข้ากอดบุษบาแต่เธอชะงักไม่กล้าเธอกล่าวขอบคุณบุษบาแล้วจึงเดินไปสวมกอดมินิแล้วจึงเดินไปขึ้นแท็กซี่เพื่อเดินทางไปสนามบิน มีตาเหลียวมองผ่านกระจกหลังก็เห็นทุกคนต่างยืนโบกมือให้เธอขณะรถแท็กซี่เคลื่อนที่จากไป บุษบาหันมาพูดกับมินิว่าเธอไม่อาจโกรธมีตาได้เธอต้องอภัยให้มีตาทั้งๆที่อีกใจก็ไม่อยากอภัยให้ มินิจึงตอบว่าเธอรู้แล้วเข้ากอดบุษบาก่อนจะพูดว่าทำไมน่ารักอย่างนี้ นี่ถ้าเธอเป็นผู้ชายเธอจะแต่งงานกับบุษบาแน่ๆ คำพูดนี้ทำเอาหนุมานซิงที่ยืนอยู่ไม่ห่างนักแอบยิ้มขณะที่บุษบาใช้มือตีหัวมินิเบาๆในความทะเล้นของลูกสาว ทำให้ทุกคนพากันยิ้มอย่างมีความสุข ที่บ้านอโศกเจ้าหน้าที่ทวงหนี้นำเอกสารใบทวงหนี้มาส่งให้เขาด้วยท่าทีคุกคาม อโศกไม่พอใจที่ชามาเจ้าหน้าที่ธนาคารพาคนมาข่มขู่เขาถึงบ้านอโศกอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนกับผู้บัญชาการตำรวจเพราะฉะนั้นจะมาใช้วิธีป่าเถื่อนแบบนี้กับเขาไม่ได้ ชามาไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวแม้แต่น้อย เขายังขู่อโศกว่าอโศกเป็นคนผิดนัดชำระหนี้ไม่ใช่ธนาคารตำรวจช่วยอะไรอโศกไม่ได้ อโศกไม่ชำระหนี้แม้แต่งวดเดียวธุรกิจก็ปิดตัวลงเขาได้แต่เอาใจช่วยไม่ให้อโศกถูกยึดบ้านนั่นยิ่งทำให้อโศกโกรธแต่ชามาก็ยื่นคำขาดกับเขาว่าจะให้เวลาเพียงคืนเดียวพรุ่งนี้อโศกจะต้องชำระเงินที่ค้างอยู่แล้วชามากับลูกน้องก็กลับไป อโศกรีบโทรหาคาตริเพื่อขอยืมเงินแต่คาตริแกล้งทำเป็นสัญญาณขัดข้องไม่ได้ยินที่อโศกพูดทั้งๆที่เขาเปิด speakerphone ให้กัมโมเมียของเขาได้ยินด้วยแล้วคาตริก็วางสายไป ทำให้อโศกไม่พอใจและคิดว่าคาตริแกล้งทำเป็นโทรศัพท์สัญญาณไม่ดี กัมโมจึงถามคาตริว่าเขาจงใจวางสายเพื่อนอย่างนั้นหรือ คาตริจึงพูดว่าภรรยานอกใจเพื่อนที่ยากไร้และคนรับใช้ที่ลอบกัด แม้แต่เทพธิดายังแนะนำให้อยู่ห่างๆเป็นความโชคร้ายของเขาที่เขามีครบทั้งสามอย่าง ทำให้กัมโมไม่พอใจที่คาตริพูดกระทบเธอ คาตริจึงบอกกัมโมว่ากัมโมไปร่วมมือกับศัตรูเขากลายไปเป็นเพื่อนกับบุษบาแล้วจะมาบอกว่าตัวซื่อสัตย์ต่อเขาได้อย่างไร กัมโมจึงระเบิดอารมณ์ใส่คาตริว่าเขาต้องการควบคุมเธอ พอทำไม่ได้ก็ต้องการหย่ากับเธอต้องการไล่เธอออกจากบ้าน ถ้าเป็นอย่างนั้นให้บอกเธอตรงๆแต่ถ้าเธอจะต้องไปสำนักงานนี้ที่เป็นของพ่อเธอก็จะไม่มีอีกต่อไป นั่นทำให้คาตริจำต้องถอยบนพึมพำกับตัวเองแล้วหันมาพูดดีกับกัมโมว่าเขากำลังเครียดเรื่องการเช่าร้านของปาลีและเปิดร้านอาหาร Patiala Babes ที่คิดว่าจะสร้างกำไรที่ดีแต่ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องสัญญาเช่าร้าน ที่บ้านหานุมานซิงนายอิมนำเอกสารของชุมชนมาตรวจสอบและรู้ว่าคาตริรับเงินจากปาลีแล้วปิดบังความจริงไว้ว่าสัญญาเช่า เก้าสิบเก้า ปีของร้านปาลีที่ขายชานั้นสิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้นเขาจะต้องต่ออายุสัญญาเช่าหรือหากมีคนอื่นที่พร้อมในราคาปัจจุบันก็สามารถเข้าไปเช่าได้ มินิจึงพูดกับบุษบาว่าไม่อยากให้ชื่อของร้าน Patiala Babes อยู่แทนที่ร้านพาเทราบีบี้เหรอ บุษบาจึงบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการแค่ให้ชื่อ Patiala Babes ได้เกิดขึ้นแต่เธอต้องการให้ทุกคนในเมืองพูดถึงร้าน Patiala Babes สำหรับเธอนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่มันเป็นสงครามเพื่อบรรลุในความปรารถนาของเธอ Patiala Babes จะไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่เป็นความเคารพในตัวเองความภาคภูมิใจของเธอ เธอจะไม่ยอมให้ทุกอย่างพังทลายเธอจะเช่าร้านนั้นอย่างแน่นอน นาอีมจึงถามถึงเงินว่าจะหามาจากที่ไหน บุษบาจึงบอกว่ามินิพูดอยู่เสมอว่าที่ใดมีเจตจำนงที่นั่นมีหนทาง เราต้องหาทางให้ได้ แล้วเธอก็นึกถึงคำพูดของมีตาเรื่องคลิปวิดีโอของเธอที่มีคนเข้าดูเป็นล้านวิว ซึ่งจะทำให้เธอมีรายได้จากการโฆษณาสินค้า แต่ปัญหาคือทำอย่างไรโฆษณาจึงจะเข้า มินิจึงค้นหาในโซเชียลว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ แล้วเธอก็ได้คำตอบถึงขั้นตอนที่จะประสบความสำเร็จ ที่ถนนหน้าร้าน Patiala Babes มินิกับมิกกี้แซงยืนถ่ายรูปไปทางอื่น แต่เมื่อได้โอกาสเธอก็ถ่ายรูปหน้าร้านไว้ ขณะนั้นคาตริเดินมาเห็นเข้าก็จ้องมองทั้งสองอย่างไม่ไว้ใจ ส่วนปาลีที่ยืนอยู่หน้าร้านก็จ้องมองทั้งสองคนอยู่เช่นกัน คาตริเข้าไปถามปาลีว่าทำไมมินิถึงมาถ่ายรูปหน้าร้านเขา ปาลีตอบไม่รู้และไม่ชอบที่เห็นสองคนนั้นอยู่แถวนี้ คาตริจึงบอกปาลีว่าหนุมานซิงอาจส่งมินิมาสอดแนม เพราะนมที่ปาลีขายผสมน้ำเยอะเกินไป หรืออาจเป็นนาอีมที่รู้ว่าสัญญาเช่ากำลังจะหมดลง เลยมาสำรวจร้านคุณ คาตริจึงยุปาลีว่าเป็นร้านของบรรพบุรุษคุณ คุณจะยอมปล่อยไปง่ายๆได้อย่างไร คาตริจึงชวนปาลีเข้าไปคุยกับมินิและมิกกี้ มินิจึงถ่ายรูปคาตริไว้โดยเขาไม่รู้สึกสะทกสะท้าน คาตริไม่พอใจที่ทั้งสองมาถ่ายรูปแถวนี้ มินิจึงบอกว่าที่นี่เป็นที่สาธารณะ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เธอกับมิกกี้ก็เดินจากไป มินินำรูปหน้าร้าน Patiala Babes กับรูปคาตริมาตัดต่อ แล้วเปลี่ยนชื่อร้านเป็น Patiala Babes แล้วมีคาตริยืนทำหน้าบึ้งตึงอยู่หน้าร้าน เธอปริ้นรูปขยายใหญ่แล้วนำมาติดที่ผนังห้องทำให้บุษบาและหนุมานซิงแปลกใจว่าเธอทำอะไร เธอจึงบอกว่านี่คือสิ่งแรกของขั้นตอนที่จะประสบความสำเร็จก็คือเป้าหมาย และรูปนี้คือรูปร้าน Patiala Babes ในฝัน ให้จินตนาการว่าบุษบาเป็นเจ้าของร้านนี้ ส่วนคาตริเป็นอันธพาลที่จะมาหาเรื่อง มินิบอกว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ หากเรามีความฝัน มีจินตนาการ นั่นจะทำให้เกิดความมุ่งมั่น มีความปรารถนาอันแรงกล้า แล้วสักวันหนึ่งความฝันจะเป็นจริง จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่ง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อินเดีย หนุมานซิงถามมินิว่าถ้าเขาจินตนาการอยากเป็นนายกสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นไหม มินิจึงตอบว่าถ้าตั้งใจจริงและมีความทุ่มเทเขาต้องได้เป็นแน่นอน มินิบอกบุษบาให้จินตนาการป้ายชื่อร้าน Patiala Babes ตามในภาพหนุมานซิงจึงถามว่าแล้วทำไมในภาพต้องมีคาตริด้วย มินิจึงบอกว่าเพื่อให้คนที่คอยขัดขวางได้รู้ว่าเราทำสำเร็จไม่ว่าเขาจะพยายามขัดขวางอย่างไรก็ตาม หนุมานซิงสะดุ้งตื่นกลางดึกเมื่อได้ยินเสียงคนคุยกันข้างที่นอนเขาและเมื่อเขาออกจากมุ้งก็เห็นบุษบามินิและนาอีมนั่งคุยกัน หนุมานซิงบอกนาอีมทำไมไม่มาตอนเช้ามาคุยกันตอนนี้แล้วเขาจะนอนหลับได้ยังไง นาอีมจึงบอกเป็นเรื่องด่วน คาตริไปที่บ้านเธอด้วยอาการมึนเมาเขาทุบประตูเรียกเธอเสียงดังกล่าวหาว่าเธอลำเอียงจะช่วยให้บุษบาได้เช่าร้านหนุมานซิงจึงบอกว่าทำไมไม่โทรหาเขาในตอนนั้นเขาจะได้จับคาตริขังไว้ที่โรงพักนาอีมจึงพูดกระทบว่าเธอไม่อยากขัดขวางการนอนหลับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นาอีมกังวลว่าหากปล่อยเรื่องร้านให้เนิ่นนานออกไปคาตริจะไปยุยงคนในชุมชนให้ต่อต้าน และเพื่อให้โปร่งใสเธอจะจัดให้มีการประมูลให้บุษบาเตรียมเงินไว้ บุษบาจึงถามว่าเธอต้องเตรียมไว้เท่าไหร่ นาอีมบอกว่าราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่แปดแสนแต่ตอนนี้มีคนต้องการร้านนั้นหลายคนราคาน่าจะขึ้นไปถึงหนึ่งล้าน บุษบาบอกว่าเธอมีเงินเก็บอยู่เพียงสี่แสนเท่านั้น พรีตมาหามินิแต่เช้าพร้อมโชว์ให้ดูว่าขาเธอหายเจ็บแล้วแล้วพรีตก็ส่งตุ๊กตาหมีให้มินิซึ่งเป็นของบ๊อบบี้ที่ฝากมาแล้วยังมีหนังสือของเชฟวากัสคันนา ซึ่งรวบรวมสูตรอาหารของเชฟรุ่นใหม่ไว้ รวมถึงสูตรอาหารของ Patiala Babes ด้วย ในหนังสือยังกล่าวถึงสปอนเซอร์ว่าจะติดต่อพวกเขาหากชอบสูตรอาหารหรือสามารถสร้างโปรไฟล์เพื่อให้สปอนเซอร์ค้นหาได้ง่ายๆ มินิจึงคิดจะหาคำจำกัดความของ Patiala Babes โดยมีบุษบาเป็นแกนหลักเธอจึงถ่ายวิดีโอสัมภาษณ์คนอื่นๆในชุมชนว่าเมื่อเห็นบุษบาแล้วจะนึกถึงอะไร โดยเธอเริ่มสัมภาษณ์หนุมานซิงก่อน หนุมานซิงจากคนช่างพูดก็กลายเป็นคนติดอ่างพูดไม่ออก โดยเฉพาะเมื่อหันไปสบตากับบุษบาที่ยืนอยู่หลังกล้อง มินิพยายามหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล จนบุษบางอนพูดว่า หนุมานซิงไม่รู้จักเธอจึงไม่มีอะไรจะพูดถึงแล้วก็เดินจากไป มินิออกไปสัมภาษณ์คนอื่นๆในชุมชนคำตอบที่ได้เกี่ยวกับบุษบาก็คือเข้มแข็งเป็นแรงบันดาลใจซึ่งดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับสูตรอาหารเลย หนุมานซิงพูดกับลาลาว่าอันที่จริงเขามีเรื่องมากมายที่จะพูดถึงบุษบาแต่เขากลับพูดไม่ออกลาลานำชามาส่งให้หนุมานซิงดื่ม ลาลาถามว่าชารสชาติเป็นอย่างไรหนุมานซิงตอบว่าหวานหวานเหมือนบุษบา ลาลาจึงบอกให้หนุมานซิงพูดในสิ่งที่เห็นเขาเห็นอะไรในตัวบุษบา หนุมานซิงจึงพูดเหมือนเพ้อว่าเธอน่ารักเธอน่ารักมาก จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ